สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลนะครับถึงแม้ว่าวอลเลย์บอลไทยลีกเนี่ยจะจบการแข่งขันไปตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าผมเองพูดถึงการแข่งขันไทยแลนด์ลีกค่อนข้างน้อยนะฮะน้อยมากนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปในตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับมาทำคลิปทีเดียวก็คือหลังจากที่จบไทยแลนด์ลีกไปแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าผมอยากจะมาย้อนนะฮะพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ได้พูดถึงเรื่องของเกมการแข่งขันนะมาพูดถึงเรื่องของสถิติที่น่าสนใจหลังจากที่จบการแข่งขันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเราเห็นอะไรจากการแข่งขันไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมาบ้างนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันนะครับผม สำหรับเรื่องของสถิติที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นสถิติที่ผมลองหาเองลองมองย้อนกลับไปดูในวอลเลย์บอลไทยลีกที่ผ่านมานะครับว่ามีสถิติไหนที่น่าสนใจน่าหยิบมาพูดคุยเล่นๆนะครับไม่ได้แบบว่าซีเรียสอะไรเยอะมากนะก็คุยสนุกสนุกขำๆนะครับทัวร์นาเมนต์เป็นรายการที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในเมืองไทยนะครับเพราะว่านี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ก็แข่งขันกันมายาวนานนะครับแข่งกันมาครั้งที่จบลงไปนี่ก็คือปีที่ยี่สิบนะครับยี่สิบปีและยี่สิบ ครั้งที่ผ่านมาเราก็เห็นอะไรหลายอย่างและผมก็อยู่กับไทยลีกมาตั้งแต่ครั้งที่เก้านะครับไปพูดถึงในประเภททีมหญิงกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในประเภททีมหญิงฤดูกาลนี้เนี่ยทีมชนะเลิศนะฮะทีมแชมป์เป็นทางด้านของสุพรีมนะครับทิพยชลบุรีอีเทคนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองนะครับเป็นสมัยที่สี่นะฮะซึ่งการคว้าแชมป์ของสุพรีมนะฮะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่พวกเธอสามารถเก็บชัยชนะในนัดชิงชนะเลิศได้นะครับโดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยสุพรีมได้แชมป์มาทั้งหมดสามสมัยนะครับก่อนที่จะไม่ได้แชมป์ครั้งนี้นะก็คือปีฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะครับแต่ว่าสามครั้งนั้นนะฮะสุพรีมเป็นการคว้าแชมป์โดยที่รูปแบบการแข่งขันมันคือเล่นแบบพบกันหมดอยู่นะครับอย่างในปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด เนี่ยสุพรีมได้แชมป์ไร้พ่ายเลยนะครับเป็นทีมแชมป์ไร้พ่ายชนะ สิบสี่ เกมรวดนะครับปีนั้นก็ได้แชมป์เป็นสมัยแรกนะครับแล้วก็สมัยที่สองก็คือทำได้ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ปีนั้นสุพรีมแพ้หนึ่งเกมนะครับผมน่าจะไปให้กับนครนนท์ด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนั้นสุพรีมเสียสถิติที่น่าเสียดายมากก็คือตอนนั้นพวกเธอชนะ สามสิบหก เกมติดต่อกันนะครับทุกรายการนะครับทั้งไทยแลนด์ลีกทั้งสโมสรเอเชียทั้งซุปเปอร์ลีกนะครับคือน่าจะเรียกว่าเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดของวอลเลย์บอลเมืองไทยเลยก็ว่าได้ในตอนนั้นนะครับสามสิบหกนัดนะแล้วก็มาแพ้ให้กับนครนนท์นี่แหละนะครับหนึ่งเกมในตอนนั้นนะครับส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก็เป็นปีของโควิดนะครับผมปีที่มีเรื่องของโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเลกแรกเหมือนสุพรีมจะไม่ได้แชมป์นะแล้วแพ้ที่สนามที่พัทยาผมจำชื่อสนามไม่ได้นะครับศูนย์กีฬาในร่มอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะตอนนั้นสุพรีมก็แพ้ให้กับนครนนท์นี่แหละแต่ว่าสุดท้ายพวกเธอก็ยังกลับมาได้แชมป์ในท้ายสุดนะครับแล้วก็คู่แข่งที่ลุ้นแชมป์กับทางด้านของสุพรีมในปีนั้นคือขอนแก่นนี่แหละนะครับแต่ว่าขอนแก่นก็ไปพลาดท่าในช่วงการแข่งขันรอบ final นะครับเลยทำให้ทางสุพรีมเป็นแชมป์ไปนะก็เป็นแชมป์สามสมัยหลังจากนั้นพวกเธอเองก็ถือว่าต่อสู้มาทุกๆปีนะครับ สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยน่าเสียดายนะครับปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยเป็นปีที่สุพรีมผมว่าพีคที่สุดฟอร์มดีที่สุดถึงแม้ว่าปีนั้นเนี่ยพวกเธอจะไม่มีผู้เล่นต่างชาตินะครับแต่ว่าก็คว้าชัยชนะไปได้ทั้งหมด สิบหก เกมนะฮะตลอดทั้งฤดูกาลปกตินะฮะรวมไปถึงในรอบ final ด้วยแต่ว่าเขาไปแพ้นัดชิงนัดเดียวนะครับปีนั้นไปแพ้ให้กับไดมอนด์ฟู้ดแล้วแพ้ สามศูนย์ ด้วยนะเป็นน่าเสียดายมากสำหรับทางด้านของสุพรีมนะฮะแล้วก็มาในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ พวกเธอก็ไม่ได้แชมป์ก่อนที่จะกลับมาแชมป์ในฤดูกาลล่าสุดนี่แหละปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่ง นัดชิงชนะเลิศนะครับสุพรีมกับขอนแก่นอันนี้ไม่ได้ว่าขอนแก่นไม่ได้ดูถูกฝีมือของขอนแก่นนะคือผมมองว่าในประเภททีมหญิงของเราเนี่ยเกมพลิกล็อกมันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นได้ยากนะครับโอเคแหละเกมนัดชิงชนะเลิศบอลนัดเดียวมันอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ดูจากฟอร์มการเล่นนะฮะของทางสุพรีมกับขอนแก่นเนี่ยเจอกันทีไรนะครับขอนแก่นที่เรียกว่าสู้ไม่ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็สถิติอย่างหนึ่งของทางขอนแก่นกับสุพรีมเนี่ยเจอกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้าจนกระทั่งถึงปีล่าสุดเนี่ย สองพันยี่สิบห้า เนี่ยสิบปีนะครับขอนแก่นชนะสุพรีมได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะฮะก็คือนัดชิงอันดับที่สามเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับการที่ขอนแก่นชนะสุพรีมไปได้ในรอบชิงที่สามแล้วก็ขอนแก่นได้ที่สามปีนั้นสุพรีมได้ที่สี่นะครับก็ถือว่าสถิติในการเจอกันที่ผ่านมาเนี่ยสุพรีมแทบจะผูกปีขาดในการชนะขอนแก่นเลยแล้วก็พอเข้ามาถึงนัดชิงก็ผมก็คิดว่ายังไงสุพรีมก็ไม่น่าพลาดนะครับแล้วก็พวกเธอก็ไม่พลาดจริงๆนะครับคว้าแชมป์ต้องบอกว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมอย่างมากสำหรับทางสุพรีมนะครับด้วยผลงานพวกเธอถ้าไม่นับเกมกับโคราชนะครับอันนี้เราผมเคยพูดไปแล้วเนาะก็เสียไปเป็นแค่เซตเดียวตลอดทั้งฤดูกาลในการเจอกับแฮนด์แฮนด์รือสอราชมงคลธัญบุรีนั่นเองนะครับที่เหลือเนี่ยชนะ สามศูนย์ หมดเลยแล้วก็เลยทำให้ หัวหน้าผู้สอนของทีมนะครับอย่างพี่กิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์อดีตนักตบทีมชาติไทยซึ่งก็เคยคว้าแชมป์ไทยลีกกับสุพรีมมาสามสมัยนะฮะก็กลายเป็นเฮดโค้ชหญิงคนที่สองนะครับต่อจากพี่นาวันนาบัวแก้วที่คุมทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยลีกได้นะครับพี่นานี่ก็เคยพาทีมโคราชได้แชมป์นะครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับพี่กิฟต์มาก็เป็นโค้ชหญิงคนที่สองนะครับที่พาทีมคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยลีกได้นั่นเองนะครับผมต่อกันที่อีกหนึ่งสถิติอาถรรพ์ทีมแชมป์เลกแรกของศึกไทยลีกไม่ได้แชมป์ไทยลีกนะครับมาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ แล้วนะครับหน้านี้ทีมล่าสุดที่สามารถเป็นแชมป์เลกแรกและได้แชมป์ไทยลีกก็คือนครราชสีมาในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ปีนั้นไม่เพียงแค่เป็นแชมป์เลกแรกนะครับโคราชเองชนะทุกเกมเลยนะตอนนั้นไทยลีกเล่นฤดูกาลปกติ สิบสี่ นัดแล้วก็มีรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศรวมแล้ว สิบหก เกมนะครับที่ทางโคราชสามารถทำได้จริงๆจริงๆนะตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม เป็นต้นมานะครับแชมป์เลกแรกของไทยลีกคว้าแชมป์ไทยลีกไปได้ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มต้นสถิติที่เลวร้ายตรงนี้ก็คือเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับที่ตอนนั้นขอนแก่นนะครับเป็นแชมป์เลกแรกนะครับซึ่งขอนแก่นก็มาแบบงงๆนะฮะตอนนั้นก็คือโอเคแหละขอนแก่นเป็นทีมใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าผมมองว่าปีนั้นขอนแก่นมาได้แชมป์เลกแรกแบบงงๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยทางด้านของสุพรีมก็มาดีโคราชก็เป็นแชมป์เก่าไดมอนด์ฟู้ดก็เพิ่งฟอร์มทีมขึ้นมานะครับได้แชมป์โปรเชเลนเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นเป็นปีแรกแต่การว่าทีมที่ได้แชมป์เลกแรกตอนนั้นก็คือทางด้านของขอนแก่นด้วยสถิติชนะหกแพ้หนึ่งและเกมที่พวกเธอแพ้ก็คือ แพ้ให้กับสุพรีมนี่แหละนะครับขณะเดียวกันสุพรีมเนี่ยดันไปแพ้สองเกมนะครับแพ้ให้กับไดมอนด์ฟู้ดหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ให้กับนครนนท์หนึ่งเกมนะครับโดยทำให้ทางด้านของขอนแก่นเป็นแชมป์เลกแรกในฤดูกาลนั้นแต่ท้ายที่สุดอย่างที่บอกนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ แชมป์ไทยลีกเป็นทางด้านของสุพรีมนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้เป็นสมัยที่สามนะครับขณะที่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับปีนั้นก็เป็นทางด้านของสุพรีมที่สามารถคว้าแชมป์เลกแรกไปครองได้นะครับด้วยสถิติชนะหกแพ้หนึ่งโดยที่หนึ่งเกมที่พวกเธอแพ้นั่นคือการแพ้กับทางด้านของไดมอนด์ฟู้ดนั่นเองนะครับผมด้วยสกอร์สองต่อสามเซตนะแล้วก็ท้ายสุดฤดูกาลนั้นทีมที่ได้แชมป์นั่นก็คือทางด้านของไดมอนด์ฟู้ดนะครับซึ่งตอนหลังโอ้โหเริ่มที่จะแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับพอมีนุสลาเข้ามามีออนุมาเข้ามามีบริกาเข้ามานะครับแล้วก็หลายๆคนนะฮะในทีมเริ่มที่จะแบบเล่นแล้วฟอร์มดีเริ่มที่จะเล่นได้เข้ากันแล้วก็ปีนั้นเป็นปีที่โค้ชด่วนนะครับดนัยศรีวชิรเมธากุลเข้ามาคุมทีมด้วยนะครับไดมอนด์ฟูดก็เป็นแชมป์ในฤดูกาลนั้นก็เลยทำให้แชมป์เลกแรกอย่างสุพรีมก็ไม่ได้แชมป์นะครับส่วนปีต่อมาก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นปีที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือสุพรีมชนะทุกเกมเลยนะครับในฤดูกาลปกติ สิบสอง นัดรวมไปถึงในรอบ final สาม เกมในรอบรองชนะเลิศด้วยนะครับรวมทั้งหมดแล้ว สิบหก เกมที่สุพรีมชนะติดต่อกันแต่ว่าสุดท้ายพวกเธอไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้นัดชิงชนะเลิศไปแพ้กับไดมอนด์ฟูดแล้วแพ้แบบขาดลอยด้วยนะฮะนัดชิงนี่แพ้ไป สามศูนย์ เลยก็กลายเป็นปีที่ต้องบอกว่าน่าเสียดายสำหรับทางสุพรีมอย่างมากเลยนะฮะแล้วก็ชื่นชมทางไดมอนด์ฟูดปีนั้นที่มาน็อกในนัดชิงได้ทีเดียวนะครับส่วนฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับผมหลังจากที่ไดมอนด์ฟูดได้แชมป์นะครับปีนี้พวกเธอเองก็มาในฐานะแชมป์เก่าแล้วเท่านั้นไม่พอนะครับผลงานของไดมอนด์ฟูดเองในฤดูกาลปกติเหมือนกับสุพรีมเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เลยครับไดมอนด์ฟูดชนะทุกแมตช์ชนะทุกนัดชนะทุกเกมนะครับไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับพวกเธอก็ดันไปแพ้กับทางด้านของนครศรีมาคิวมิน ซี วี ซี นี่แหละในนัดชิงชนะเลิศแพ้ไปสองต่อสามเซตก็เลยทำให้ทางด้านของไดมอนด์ฟูดที่เป็นแชมป์เลกแรกไม่ได้แชมป์ไทยลีกนั่นเองส่วนฤดูกาลก่อนนะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แชมป์ในเลกที่หนึ่งก็คือทางด้านของไดมอนด์ฟูดนะแล้วไดมอนด์ฟูดเป็นแชมป์ในฤดูกาลปกติด้วยนะครับก่อนที่พวกเธอจะมาแพ้ให้กับทางด้านของโคราชนี่แหละนะครับแล้วก็สุดท้ายนัดชิงชนะเลิศนะฮะก็เป็นโคราชที่ชนะไดมอนด์ฟูดไปได้สามต่อศูนย์เซตก็ทำให้แชมป์เลกแรกอย่างไดมอนด์ฟูดเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้แชมป์เช่นเดียวกันส่วนฤดูกาลล่าสุดนะครับนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ก็เป็นแชมป์ในฤดูกาลปกติเลยครับทั้งเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองนะครับก่อนที่พวกเธอจะมาแพ้ในรอบรองให้กับขอนแก่นนี่แหละก็เลยทำให้ทางด้านของสุพรีมเป็นแชมป์ไปแล้วก็แชมป์เลกแรกอย่างโคราชก็ไม่ได้แชมป์ในฤดูกาลนี้ก็คือสถิตินี้ก็คงอยู่มาตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะครับหกปีและหกครั้งแล้วนะที่แชมป์เลกแรกไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ไทยลีกไปครองได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่าน่าสนใจสำหรับในประเภททีมหญิงซึ่งผมเองก็ยังหาคำตอบตรงนี้ไม่ได้นะครับนั่นก็คือใครนะครับคือนักกีฬาที่คว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดในเมืองไทยนะครับตอนนี้เองก็ ผมมีเขาเรียกว่าแคนดิเดตอยู่ประมาณสัก สองสาม คนนะฮะที่น่าจะเป็นผู้เล่นที่คว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดนะคนแรกก็คือพี่หน่องปลื้มจิตนะครับการคว้าแชมป์กับสุพรีมปีนี้นะครับเรียกว่าเป็นแชมป์สมัยที่ห้าของพี่หน่องกับการเล่นวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกนะครับเท่าที่หาข้อมูลได้นะซึ่งแชมป์ครั้งแรกของพี่หน่องเนี่ยได้กับทางด้านของทีมกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อปี สองพันเก้า นะฮะก่อนที่พี่หน่องจะมาได้แชมป์นะฮะจริงก็คือการย้ายไปเล่นให้กับบางกอกกลาสนะครับฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า แล้วก็ได้สองปีติดเลยนะครับ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ก็พี่หน่องก็มาได้แชมป์กับสุพรีมอีกสองครั้งนะครับครั้งแรกก็คือฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือครั้งล่าสุดนี่แหละครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่ก็ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยของผมเหมือนกันนั่นก็คือพี่กิฟต์วิรวรรณอภิญญาพงศ์นะครับพี่กิฟต์เนี่ยได้แชมป์ไทยลีกเท่าที่ผมจำได้ก็คือได้กับโคราชนะครับฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ แล้วก็มาได้กับสุพรีมอีกสามครั้งนะครับในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด แล้วก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ก็ในฐานะนักกีฬาเนี่ยเท่าที่นับได้ก็คือสี่ครั้งแต่ทีนี้เนี่ยโคราชก็เคยได้แชมป์ไทยลีกในยุคก่อนสองสมัยนะครับฤดูกาล สองพันหก แล้วก็ฤดูกาล สองพันเจ็ด แต่อันนี้ไม่ทราบข้อมูลเพราะถามพี่กิฟเองแกก็จำไม่ได้นะครับซึ่งถ้าพี่กิฟได้สองครั้งนั้นก็จะเป็นหกสมัยแต่เราก็ไม่รู้ว่ามากที่สุดหรือเปล่านะฮะเพราะอีกคนหนึ่งที่ถือว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนั่นก็คือพี่อ้อมที่คำพรช้างเขียวนะครับอดีตตัวรับอิสระทีมชาติไทยก็เป็นอีกคนที่ได้แชมป์ไทยลีกหลายสมัยเหมือนกันพี่อ้อมเนี่ยได้แชมป์เท่าที่นับได้ก็คือได้แชมป์กับขอนแก่นนะครับฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม แล้วก็มาได้แชมป์สองสมัยกับ บี จี นะครับฤดูกาล สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า แล้วก็ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก แล้วก็มาได้แชมป์หนึ่งสมัยกับโคราชนะครับฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เป็นสี่แล้วนะฮะแล้วก็มาได้กับไดมอนด์ฟู้ดสองสมัยเลยนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เป็นหกสมัยเหมือนกันซึ่งผมก็ถามพี่อ้อมนะครับพี่อ้อมเคยเล่นทีมไหนแล้วได้แชมป์ไทยลีกหรือเปล่าแกก็บอกแกก็จำไม่ได้นะแล้วสมัยก่อนมันมีทัวร์นาเมนต์ที่แข่งกันค่อนข้างเยอะนักกีฬาก็ไปเล่นรายการนู้นรายการนี้บ้างการที่ได้ลงเล่นให้กับทีมนี้แล้วได้แชมป์อะไรเงี้ยอาจจะเป็นความทรงจำที่มันก็เลือนลางด้วยแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยมันเล่นเมื่อปี สองพันหก นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็ผ่านมากันเกือบจะยี่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นความทรงจำที่มันจะเลือนลางมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้ว่าใครนะครับนักกีฬาคนไหนของเมืองไทยที่ได้แชมป์ไทยลีกมากที่สุดนะครับเรื่องของการจดบันทึกข้อมูลมันก็อาจจะน้อยโดยสมัยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมาถึงปัจจุบันเนี่ยเอาเป็นว่าเท่าที่นับได้นะครับพี่หน่องเนี่ยได้ห้าสมัยนะฮะพี่กิฟเท่าที่นับได้นะฮะได้สี่สมัย <laughs> พี่อ้อมเท่าที่นับได้ได้หกสมัยนะฮะเออก็จะประมาณนี้นะฮะมองไม่รู้ว่าใครได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้อะไรยังไงใครทราบลองหาข้อมูลเข้ามาให้หน่อยแล้วกันนะครับผมส่วนในประเภททีมชายนะครับทีมแชมป์ทีมชนะเลิศในฤดูกาลนี้ก็คือทางด้านของนครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี นะครับสามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยลีกไปครองได้เป็นสมัยที่สามติดต่อกันนะครับแล้วตั้งแต่พวกเขาทำได้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มาได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ปีนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็เป็นการคว้าแชมป์ นะฮะสมัยที่สามติดต่อกันเป็นครั้งที่สองนะครับก่อนหน้านี้โคราชก็เคยได้แชมป์สามสมัยซ้อนเหมือนกันนะครับเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ แล้วก็ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับตอนนั้นโคราชก็ได้แชมป์สามสมัยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้แชมป์แบบ perfect แบบปัจจุบันนะครับตอนนั้นโคราชก็จะมีแพ้ปีละนัดสองนัดบ้างอะไรอย่างนี้นะแต่ในยุคหลังเนี่ยโคราชได้แชมป์โดยที่ไม่แพ้ใครเลยนะฮะเป็นสถิติชนะรวดมากที่สุดในเมืองไทยณปัจจุบันเลยนับเฉพาะในไทยแลนด์ลีกนะครับชนะห้าสิบสองเกมก็คือสามฤดูกาลที่โคราชได้แชมป์เนี่ยพวกเขาชนะมาทั้งหมดปีละสิบเจ็ดเกมนะครับก็รวมกันก็เป็นห้าสิบเอ็ดแล้วก็มีหนึ่งเกมที่พวกเขาทำได้ในนัดชิงอันดับที่สามนะครับเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะก็รวมแล้วตอนนี้โคราชชนะในไทยแลนด์ลีกติดต่อกันห้าสิบสองนัดนะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นสถิติที่น่าจะคงอยู่เชื่อว่าน่าจะตลอดไปเลยมีโอกาสนะฮะในฤดูกาลหน้าที่พวกเขาจะสร้างสถิติไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับรวมไปถึงแชมป์ของโคราชนะครับก็เป็นการคว้าแชมป์ไทยลีกมากที่สุดในเมืองไทยก็คือสิบสมัยนะครับไทยลีกแข่งมายี่สิบครั้งโคราชได้ไปครึ่งหนึ่งนะฮะได้ไปสิบสมัยเยอะในช่วงหลังนี่แหละตั้งแต่หลังปีโควิดเป็นต้นมาโคราชก็แทบจะเรียกว่าได้ทุกปีเลยนะครับมีเพียงแค่ฤดูกาลสองพันยี่สิบสอง ปีเดียวนะครับที่พวกเขาไม่ได้มาแต่ว่าตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะฮะเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันโคราชก็ได้ไปทั้งหมดเลยนะฮะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมอย่างมากสำหรับทางนครราชสีมาคิวมินซีนะครับส่วนนักกีฬาที่คว้าแชมป์มากที่สุดในประเภททีมชายนะฮะอ๋ออันนี้ทราบเพราะว่าโคราชคว้าแชมป์ไทยลีกมาได้ทั้งหมดสิบสมัยแล้วมีนักกีฬาอยู่คนหนึ่งที่ลงเล่นให้กับทีมมาทุกสมัยนะฮะทุกปีเลยนั่นก็คือนันทวุฒิแตงกระโทกนะครับพี่เบิร์ดนะฮะลงเล่นให้กับทางด้านของโคราชมาตั้งแต่ไทยลีกน่าจะครั้งที่สองครั้งที่สามแต่ที่สำคัญก็คือตัวเขาเองเนี่ยอยู่กับทีมนะฮะคว้าแชมป์กับทีมมาทุกๆสมัยเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าช่วงหลังอาจจะเป็นสำรอง support น้องๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งการคว้าแชมป์สิบสมัยของนันทวุฒิก็มากที่สุดในเมืองไทยแน่นอนนะฮะในตอนนี้เพราะว่าคนอื่นที่ก่อนหน้านี้ที่ผมก็ไล่เรียงหาว่าใครที่ได้แชมป์มากที่สุดมีคนหนึ่งที่ได้ไปเจ็ดสมัยในก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมหาข้อมูลมานั่นก็คือพี่แบงค์นะครับภูวพลโสภาพลซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นทีมงานผู้สอนของทางสุพรีมนี่แหละนะครับซึ่งพี่แบงค์เนี่ยเป็นศิษย์เก่าของขามทะเลสอด้วยนะครับเคยได้แชมป์ไทยลีกครั้งแรกกับโคราชเมื่อปี สองพันแปด นะครับแล้วก็มาได้แชมป์สี่ปีติดนะครับกับทหารอากาศนะครับตั้งแต่เพชรบูรณ์ชากังราวนะครับแล้วก็ได้กับชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์สอีกสองสมัยก่อนที่พี่แบงค์จะย้ายมาอยู่กับ Air Force ก็ได้แชมป์กับ Air Force อีกสองสมัยนะครับในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบแปด สองพันสิบ ก็ทำให้พี่แบงค์เนี่ยได้แชมป์ไทยลีกทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสมัยด้วยกันนะครับซึ่งก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็นับพลาดเพราะว่าผมไม่รู้ว่าพี่แบงค์เนี่ยเป็นศิษย์เก่าของขามทะเลสอนะ <laughs> พอมารู้ข้อมูลถึงแล้วอ้าวคนที่ได้แชมป์มากที่สุดตอนนั้นก็คือพี่แบงค์นะแต่ปัจจุบันเนี่ยสถิติของพี่แบงค์ก็น่าจะถูกทำลายไปแล้วนะครับได้เจ็ดสมัยและคนที่ได้มากที่สุดก็คือพี่เบิร์ดนี่แหละนันทวุฒิได้ไปทั้งหมดสิบสมัยด้วยกันนะครับส่วนนักกีฬาที่ถือว่าได้มากที่สุดหลังจากพี่เบิร์ดก็คือพี่แนบนะครับวันชัยทวิเศษได้ทั้งหมดเก้าสมัยนะฮะถามว่าทำไมพี่แนบไม่ได้สิบสมัยเท่าพี่เบิร์ดเพราะว่า มีอยู่ปีหนึ่งนะฮะที่โคราชได้แชมป์ไทยลีกแต่ว่าพี่แนบย้ายไปเล่นที่ลีกกาตาร์นะครับเลยทำให้ตอนนั้นพี่แนบไม่ได้แชมป์กับทีมนะฮะในฤดูกาลนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ได้เก้าสมัยเหมือนกันนั่นก็คือพี่บาสนะครับธนพัฒน์เจริญสุขตัวรับอิสระของโคราชนี่แหละแล้วก็เป็นตัวรับอิสระของทีมชาติไทยด้วยก็ได้แชมป์มาเก้าสมัยคือพี่บาสนี่เล่นหลังจากพี่เบิร์ดอยู่ปีหนึ่งนะฮะก็เลยทำให้แชมป์ไทยลีกได้น้อยกว่าพี่เบิร์ดเป็นหนึ่งสมัยแต่ก็ถือว่าโหทุกคนสู้กันมาตั้งแต่ไทยลีกครั้งแรกๆเลยนะฮะบรรดาผู้เล่นชุดนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของวอลเลย์บอลไทยลีกที่นำสถิติเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ